เมื่อคืนก็อยู่ลุ้นบัตรน้องเซนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ไม่ได้
สวัสดีค่ะวันนี้เราเข้ามาอยู่ในกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์กันนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาดูสุดหล่อใครนะคะพี่ดาวันนี้เราจะมาดูใครนะคะ
เราจะมาดูคอนเสิร์ตค่ะ
ซาโตะทาเครุ
ใช่ใช่ใช่
and อะไรนะ and 10 Blank ใช่ปะตกลงมันเป็น
มาคนเดียว
fan meet 10 Blank feat ซาโตะทาเครุเราก็ต้องมาดูคุณคนหล่อของเรานะคะจริงๆอะแบบตอนแรกมันแบบจะมาดีหรือไม่มาดีวะอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาหล่อแล้วเราไม่รู้ว่าจะได้เจอเขาเมื่อไหร่เราก็เลย
ใช่ เจอยากนะมันแบบ
มาดีกว่า
ไม่ได้ว่าจะเจอง่าย
เดี๋ยวตอนนี้เราก็กินข้าวกันแล้วเดี๋ยวเราก็มาเดินเล่นกันนะคะตามธรรมเนียมนะคะก่อนที่เราจะไปดูคอนเราต้องมากินข้าวก่อนวันนี้สั่งเป็นเซตแซลมอนนะคะแล้วก็เป็นข้าวนี่ข้าวอบข้าวโพดแบบนี้นะคะแล้วเขาก็แนะนำให้เราคลุกก่อน
ๆเตรียมไหลไปนะลูก
คลุกก่อน
แล้วก็ปิดไว้
ปิดไว้30วิแล้วก็ปิดไว้ก่อน30วิมันน่ารักมากเลยแก
อืม
มันคือร้านโคโกโร่นะคะแล้วก็มาต้องกดงาเดี๋ยวต้องจับดีๆอ่ะอันนี้ก็มีน้ำซุปนะคะแล้วก็ไข่ตุ๋นจ้าทำไมเหมือนงามันไม่ป่นไม่ป่นเลยวะ
บทแรง
หอมโอเค
ๆพี่ดังก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นแบบไปที่อื่นสักสองที่อะไรอย่างเงี้ยก็ดูไว้จะมาไทยไหมไม่มาไทยเหรอ
อืม
มาแหละก็ที่ไทยด้วยหนึ่งอันคืนเดือนคืนถ้ามา
น่ามา น้องน่ารักว้ายอ๋อเป็นชุดนักเรียนเป็นชุดนักเรียน
มีมวยไทยด้วยนะ
พี่ดามาแล้วจ้าตอนนี้ก็ไปค่ะไปกันเลยนะตาดาเห็นไหมตาดาเข้ามาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไม่ได้ถ่ายแล้วนะคะเพราะว่าเรากลัวโดนเขาลากออกไปข้างนอกเดี๋ยวเราจะไปดูทาเครุกัน
อ๋อไทย
เท่มากอ่ะ
คุณพี่ใจเย็นๆพี่ใจเย็นนะสติ โหคุณพี่จะเป็นลมอะไร ใครมีโอกาสนะฮะก็มีมินิสติกเกอร์ที่คุณทาเครุเตรียมมา
จบแล้ว ตอนนี้เรามานั่งกินข้าวหลังคอนหลังแฟนมีตทาเครุนะแบบน่ารักมากทำไมถึงได้น่ารักขนาดนี้แบบหล่อมากแล้วก็แบบ เล่นเขาแบบเซนส์ดีมากแล้วก็ดีใจที่แบบได้เป็นแบบดีเจนุ้ยมาเป็นพิธีกรในงานวันนี้ ก็เสียงดีแบบเขาร้องเพลงเพราะมากเสียงดีมากแล้วก็แบบ หล่อมากเลยมาก เดี๋ยวเราจะ กินข้าวก็จะกลับบ้าน ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีมาก